หนู Syndra หนูยูริ เฮ้ย
ป๊าป๊ากลับมาแล้ว
โอ้ ว่าไงลูกพ่อ หนูตั้งใจเรียนหรือเปล่าลูก
ป๊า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 หนูมีของขวัญจะให้ค่ะ
หืม อะไรเหรอ ไหนดูสิ เออ ชุดสาวใช้
ชุด maid ปันปะกะปานฮิฮิเป็นชุด maid ที่ so cute มากๆ แต่พี่พนักงานบอกว่าหนูยังใส่ไม่ได้ หนูก็เลยซื้อมาเป็นของขวัญ birthday gift ให้ป๊าป๊าค่ะ
ลูกเก็บเงินทั้งปีซื้อชุดนี้ให้คุณเลยนะคะ
อ่ะ อ๋อ ได้สิป้าป๋าจะเก็บชุดนี้ไว้อย่างดีเลย ขอบใจมากนะลูกพ่อ <sighs> พ่อยังกลับไม่ได้ ถ้าพ่อไม่รับงานเพิ่มอีก2กะ แม้จะลำบากนะ
ฉันรู้ค่ะ แต่พ่อเองก็ต้องพักผ่อนบ้างนะ
แค่นี้พ่อสบายมาก แล้วเจ้าตัวเล็กเรียนหนังสือเป็นยังไงบ้าง ผลสอบออกหรือยัง
ผลสอบออกแล้วค่ะ ลูกเราตั้งใจเรียนมาก คะแนนดีเลยแหละ แต่ถ้าอยากได้ทุนลูกเรายังขาดคะแนนอีกนิดหน่อยค่ะ ลูกเราเน่ะเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษ ความรู้ของแม่เลยไม่พอที่จะช่วยสอนเจ้าตัวเล็กแล้วด้วยอะ
ไม่เป็นไร พ่อรู้ว่าลูกเราเป็นเด็กฉลาด แม่หาที่เรียนพิเศษให้ลูกได้เลย
แต่พ่อ
<laughs> แค่นี้พ่อสบายมากจริงๆ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เอ้ยพ่อคะ ลูกเรารอวันเกิดของแกทุกวันเลยอะลูกอยากเจอพ่อมากเลยนะ
ไม่ต้องห่วง อาจจะสายนิดหน่อย แต่พอหมดกะพ่อจะรีบกลับไปเลยนะ
คือแกได้ฟังมาจากเพื่อนในห้องว่าทุกคนได้กินเค้กในวันเกิดทั้งนั้นเลยค่ะ
ถึงวัยของแกแล้วสินะ พ่อก็อยากซื้อเค้กให้เจ้าตัวเล็กนะ แต่พ่อไม่เหลือเงินแล้ว จะซื้อเค้กก้อนเล็กๆก็ยังไม่ไหวเลย
แล้วจะทำยังไงดีคะ ลูกเราอะเชื่อมากๆเลยว่าแกจะต้องได้เค้กวันเกิดเหมือนเพื่อนๆด้วยสิ
พอคิดอะไรออกแล้ว แม่ช่วยเตรียมอะไรให้พ่อหน่อยสิ
มาม่า ดึกแล้วนะคะป๊าป๊าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นสินะ แต่เดี๋ยวป๊าป๊าก็กลับมาแล้วนะ ทนหน่อยนะลูก
ค่ะ อ้า
เอ๊ะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณหนูคนไหนกันนะ
<laughs> ป๊าป๊า ป๊าป๊า so cute
อะคุณหนูยังทานไม่ได้นะ โออิชิคุณน่าเละ happy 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 birthday ขอให้คุณหนูมีความสุขมากๆ และทานให้อร่อยนะคะ
<laughs> ป๊าป๊าเป็น maid ที่ so cute มากเลยค่ะ ต่อไปหนูจะเป็นให้ได้อย่างป๊าป๊านะคะ
เออ ไว้ปีหน้าลองคิดอีกทีนะลูก อย่างน้อยหนูต้องไม่มีหนวดเหมือนป๊าป๋านะ
<laughs>
แต่ปีหน้าป๊าป๋าจะหาเค้กมาให้หนูให้ได้ ลูกเองก็ต้องตั้งใจเรียน แล้วทำคะแนนดีๆด้วยนะ
ได้ค่ะ ป๊าป๊าสัญญาแล้วนะ ปีหน้านะคะ
สัญญาจะลูก ลูกก็สู้ๆนะลูก พยายามเข้านะ คนเก่งของพ่อ รักลูกนะ
พ่อเถิบเข้ามาใกล้ๆลูกสิ นับสามแล้วพูดเนียนๆนะหนึ่งสอง เนียนเนียน
เนียนเนียน
<laughs>
<laughs> วันเกิดปีนี้ ป๊าป๊าจะกลับไปช้าหน่อย แต่รอหน่อยนะลูกป๊าป๊าจะต้องกลับไปหาหนูให้ได้ ป๊าป๊าสัญญา